พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ครับอยากจะรู้แล้ว
ยังตกใจเทพิทักษ์ไม่หาย
อยากตกใจดิมาแล้วอยากจะรู้เหลือเกินว่าอิคคิวซังจะใส่ชุดนี้ต่อยมวยหรือเปล่า
<laughs>
ถอดมา
ครับไม่ทรงผมว่าทรงนี้หรือเปล่า
อ๋อจ่าทุยโอ้
อ๋อ
เขามีทรงของเขา
โอ้โหถ้าเกิดนึกว่าทรงผมตรงนี้ที่หายไปนี่หนึ่งสนามนี่ไปตัดผมทรงนี้มา
ทรงนี้ไม่ได้ว่าทำไฮไลท์นะฮะไปนอนหลับฮะเขาพ่นยาฆ่าหญ้าโดนหัวพอดี
ครับ คือยาฆ่าหญ้ามันค้างคืนมาครับ
ครับผม ยกที่หนึ่งครับอิคคิวซังตัวเล็กกว่าครับสั้นกว่า
อ้าว
วันนี้ประมาทไม่ได้ครับเพราะคู่ต่อสู้นี่ยังกับโยเซนโบฮะ
ครับ
หุ่นเหินแก แม้คนบ้าอะไรวิ่ง9ที2เมตรกว่ายูเซนโบ
โอ้เลย ครับ โอ้หน้าตารูปร่างนี่คือหน้าตาความหล่อเหลานี่ใกล้เคียงกันมากนะครับเดี๋ยวต้องมาดูที่อาวุธมวยไทยครับ ขอบคุณคุณประสานมาลีนนท์นะครับคุณประวิทย์มาลีนนท์คุณอมรมาลีนนท์ครับแล้วก็คุณสมรักนรงค์วิชัยครับ
ครับวันนี้ก็มีงานเลี้ยงของช่อง3ด้วย
ที่หัวหินนะ
หัวหินฮะดาราไปกันเยอะพี่หนุ่มสอนรามนี่
ครับ
แม่ไอดอลผมเลย คนนี้ ครับเต่าสมชายพี่มอสไปหมดแล้ว เหลือสมจิตนั่งอยู่เนี่ยฮะ
สมจิตต้องทำมาหากินไง
ครับผม
โรตีชาชัก
ขายดีลูกยังเล็กตอนนี้ขายดีมากอ่ะ
ครับผม
นะฮะไทยไฟปักข้างหลังนี่คือหัวใจสายเลือดเขาอยู่ที่ไทยไฟครับอิคคิวซัง เขามี story ผู้ชายคนนี้
ว่า
โอ้โหเยอะแยะมากมายสมัยก่อนก็ยาตัดผมด้วย
ครับ
คือเกเรอยู่พักหนึ่งวันนี้กลับตัวกลับใจมาอยู่กับไทยไฟท์นะฮะก็
ใช่ครับ
นี่แหละครับสิ่งที่นำพาให้ชีวิตมีค่ายิ่งขึ้นมีคุณภาพยิ่งขึ้น
คือ ต้องบอกว่ามวยไทยเนี่ยนะให้ชีวิตคนต่อคนมาแบบต้องบอกว่านับครั้งไม่ถ้วนเลยนะ
ถูกต้องฮะ
ต้องแสดงความชื่นชมไปยังบรรดาบรรพบุรุษของเรานะครับรวมไปถึงรุ่นคุณลุงคุณน้านะครับที่สืบสานต่อกันมาครับ
สร้างเอาไว้นะฮะสร้างมวยไทยเอาไว้แล้วเราเป็นลูกหลานนายขนมต้มก็ควรที่จะอนุรักษ์และสืบสานต่อไป
ครับแล้วก็
อย่างเช่นไทยไฟวันนี้นี่ฮะ
ในนามของไทยไฟท์นะครับ ก็ต้องแสดงความขอบคุณนะครับ ไปถึงน้องๆนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันมหกรรมกีฬาโอลิมปิก
ครับ
นะครับแม้ว่า บางคนจะไม่ประสบความสำเร็จแต่ขอให้ได้รู้นะครับว่าคนไทยทุกคนนี่ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทีเดียวนะครับที่ได้มุ่งมั่นตั้งใจนะครับแล้วก็นำชื่อเสียง
ครับ
ไป สู่บราซิลแล้วก็สู่ชาวโลกให้ได้รู้จักเมืองไทยมากยิ่งขึ้น
สู่เวทีโลก ความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆเพราะฉะนั้นต่อสู้กันต่อไปกลับมาขอให้มีกำลังใจแล้วกลับไปสู้ใหม่
ใช่ครับ ครับคือเขาบอกว่าความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ชัยชนะเพียงอย่างเดียวนะครับ
ครับ ครับ
การได้เข้าร่วมมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติอย่างโอลิมปิกนี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ
ต้องครับ ก็ โอลิมปิกก็ยังไม่หมดก็เชียร์กันต่อไปนะครับ
แต่คนไทยก็คงจะจบแล้วล่ะครับกับโอลิมปิกเพราะว่าน่าจะ2เหรียญทอง2เหรียญเงินแล้วก็2เหรียญทองแดงนี่แหละ
6 เหรียญพอดี
นะครับ ครับผม
อย่างละ2ครับ
พยายามจะวางแข้งซ้ายนะครับอิคคิวซังครับหมดยกก่อนครับพักครู่เดียว กลับมาติดตามกันต่อนะครับ ไทยไฟท์ พระจอมเกล้าลาดกระบังครับจังหวะวางแข้งขวาของอิคคิวซังครับ อย่าลืมนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับพี่น้องแฟนหมัดมวยทั่วประเทศแฟนคลับของไทยไฟท์นะครับ2 ทุ่มนี่หมดยกนี้นะครับเราจะเปลี่ยนช่องไปที่ช่อง
ครับ
3 SD ช่อง 28 นะครับช่อง 3 SD ช่อง 28 ติดตามความมันกันได้เลยครับอย่างต่อเนื่อง
ต่อเนื่องเลยครับหลังจากหมดยกนี้นะครับก็เปลี่ยนช่อง 28 ช่อง 3 SD ก็จะเห็นคู่นี้ชกยกที่ 3 ต่อไปครับแต่ก่อนจะดูช่อง 28 มาดูช่องนี้ก่อนครับ นี่ยกที่ 2 ของอิคคิวซัง
ซาโลมอนนี่พยายามเดินบวกศอกเลยนะครับ คิดบวกว่าดีแล้วครับคิดบวกครับขยับขยับครับอิคคิวซัง ออกซ้ายแหมลูกนี้ ท่านี้ ดูบัดสีบัดเถลิงไปหน่อยครับ
หันมามองหน้าเลย มองให้มองธรรมดามองค้อนด้วย
<laughs> แม่แข้งซ้ายแม่ก็ว่าแข้งยาวๆแล้วนะครับซาโลมอนแต่ว่าเตะไม่ถึงครับ เจอแข้งซ้ายของอิคคิวซัง
อิคคิวซันตัวเล็กกว่าสั้นกว่าแต่ออกแข้งได้ดีครับวันนี้ออกแข้งซ้ายสวย โอ้โหเตะซ้ายตรงนี้
แกดูเหลือเกินนะครับซาโลมอนครับ คือนักมวยชาวต่างชาติที่มาชกในไทยไฟท์นี่น่าสนใจหลายชีวิตโอ้โห แม่ดีคอไม่หลุดนะ
คงจะดูมวยไทยมาเยอะลูกนี้เตะหลุดปุ๊บนั่งพับเลย
โอ้ยคราวนี้ไม่หลุดครับเต็มแข้งครับแข้งซ้ายของอิคคิวซังครับขวาก็มีครับไม่ได้มีซ้ายอย่างเดียวครับ
เตะดังเปี้ยเข้ากระเพาะซ้ายเมื่อกี้
หมัดขวาครับซาโลมอน ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผู้บริหารของไทยทีวีสีช่อง 3 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ คุณประสานมาลีนนท์ครับคุณประวิทย์มาลีนนท์คุณอมรมาลีนนท์และก็คุณสมรักณรงค์วิชัยครับ
โอ้โหนี่แกเมื่อกี้ แกได้ชุดใหญ่เมื่อกี้แต่เดี๋ยวสเต็ปโอ้ยศอกกลับ
โอ้เจอเข่าซ้ายของซาโลมอนครับเข่าขวาครับนี่ครับแม่หลวมนิดเดียวนะครับอิคคิวซังโดนเข่าเลยครับ
เชื่อว่าพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ก็อยู่หน้าจอทางช่อง 3 นะครับ เชียร์อิคคิวซังอยู่ บอกว่าเด็กไดอ่ะรู้จักไหม นี่โอ้โหเตะขวาวืดไปทีหนึ่งหมดยกที่ 2
นำท่านผู้ชมกลับมาที่ พระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับชมการแข่งขันไทยไฟท์กันต่อครับ ระหว่างอิคคิวซังกอรุ่งธนเกียรติพบกับชอตเรมี่ซาโลมอนครับนักชกจากฝรั่งเศสครับโอ้โหช็อตนี้ เรียกเสียงกรี๊ดกราดวีดไว้กระตู้วูครับนี่เป็นยกที่3นะครับต่อเนื่องจากช่อง
ครับ
3 แล้วก็ช่อง 3 HD Original นะครับ มาติดตามความมันกันต่อเนื่องครับทางช่อง 3 SD ช่อง 28
ครับเราถ่ายทอดกันสดๆครับอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ ต่อเนื่องจาก ยกที่2เมื่อช่อง 3 HD นี่ครับเปิดมาปุ๊บมาเจอเลยฮะต่อเนื่องเลยไม่มีการหยุดเลยฮะ
เพราะว่ามวยนี่ก็ชกกันอย่างต่อเนื่องนะครับนี่เป็นยกที่3นะครับคุณผู้ชมครับสมจิตจงจอหอแล้วก็มิสเตอร์ป๋องยังประจำการอยู่เหมือนเดิมนะครับหมดยกที่3ครับ
ก็ ครับ เอาละครับมีความมั่นอกมั่นใจครับสำหรับอิคคิวซัง นักชกจากศรีขอรภูมิสุรินทร์ ครับ ก็
อิคคิวซังนี่ท่าทางจะอยู่กับเทพิทักษ์นานนะครับ
ครับเทพิทักษ์แอสละ
<laughs>
แหม ชื่อเขาตรงอักษรรามเทพิทักษ์แอสละแล้วเลย
ตอนนี้ก็หมดยกที่3แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นน้องๆทีมงานจากบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด ก็ยกขโยงกันมาเชียร์เป็นประจำนะครับ ทุกๆสนามครับ สนามต่อไปนี่เราจะไปกันที่ทางด้านของประเทศอังกฤษเลยนะครับ
ครับ ลอนดอนเลยนะฮะ
ไปที่ลอนดอนเลยนะครับ เรียนเชิญครับคุณเป๊กครับผลการแข่งขันเป็นยังไง
ผู้ที่ชนะ ได้แก่
ได้แก่ อิคคิวซัง from Thailand.
ก็ใช้ความเป็นมวยที่มีมากกว่านะครับทางด้านของอิคคิวซังกอรุ่งธนเกียรตินักชกจาก